ถ้าชีวิตมันวนลูป ทุกข์ซ้ำๆ ลองฟังอริยสัจ 4 ให้เข้าใจอีกครั้ง เคยไหม อยู่ดีๆ ก็รู้สึกเหนื่อยล้า ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ชีวิตมันเหมือนวนลูป ตื่นเช้าไปทำงาน กลับบ้านนอน แล้วก็เริ่มใหม่ บางวันก็รู้สึกไม่มีใครเข้าใจเราเลย แม้แต่ตัวเราเอง เรามีเงิน แต่ไม่มีความสุข เรามีคนรัก แต่ก็ยังรู้สึกเหงา เรายิ้มให้คนอื่นได้ แต่ลึกๆ กลับร้องไห้กับตัวเองทุกคืน คุณไม่ใช่คนเดียวที่รู้สึกแบบนี้ และความรู้สึกเหล่านี้ พระพุทธเจ้าทรงเข้าใจล่วงหน้ามาแล้วกว่า 2,600 ปี พระองค์สอนหลักธรรมที่เรียกว่าอริยสัจ 4 ซึ่งไม่ใช่แค่ธรรมะสำหรับนักบวช แต่คือแผนที่ชีวิตสำหรับคนทุกคนที่เคยทุกข์ ข้อแรก หลกทุกข์ พระพุทธเจ้าบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นทุกข์เป็นธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นทุกข์ทางกาย ทุกข์ทางใจ ทุกข์ทางใจ หรือทุกข์ที่ไม่มีใครมองเห็น บางคนทุกข์เพราะงาน บางคนทุกข์เพราะความรัก บางคนทุกข์เพราะรู้สึกว่าเราไม่มีค่าในสายตาใครเลย แต่การยอมรับว่าชีวิตมีทุกข์ คือก้าวแรกของการพ้นทุกข์ ข้อ 2 สมุทัย เหตุแห่งทุกข์ไม่ใช่คนอื่น แต่คือความอยากที่เราแบกไว้โดยไม่รู้ตัว อยากให้เขารักเราเหมือนเดิม อยากได้งานที่ดีขึ้น เงินเดือนที่มากขึ้น อยากให้ชีวิตเป็นไปตามที่เราวาดไว้ ความอยากทำให้ใจเราเหนื่อย เพราะสิ่งที่อยากมันมักไม่เป็นอย่างที่เราคิด ข้อ 3 นิโรธ เมื่อปล่อยความอยากได้ ความอยากเอา ความอยากครอบครอง ใจเราจะเริ่มว่าง และเมื่อใจว่างเราจะเห็นว่า ความสุขไม่ต้องใช้เงินซื้อ ไม่ต้องมีใครเข้าใจ แค่เรายอมรับและอยู่กับความจริงตรงหน้า ข้อ 4 มรรค มรรคมีองค์ 8 คือทางสายกลางที่ไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป เริ่มจากความเข้าใจถูก ความตั้งใจดี คำพูดดี การกระทำดี อาชีพสุจริต ความเพียร การมีสติ และการมีสมาธิ ฟังดูเหมือนยาก แต่จริงๆ แล้ว เราสามารถเริ่มได้ทุกวัน แค่พูดดีขึ้น คิดดีขึ้น ใส่ใจคนรอบตัวมากขึ้น เราไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตในวันเดียว แค่รู้เท่าทันความทุกข์ รู้ว่ามันเกิดจากอะไร และค่อยๆ เดินออกจากมัน อริยสัจ 4 ไม่ใช่หลักธรรมสำหรับคนเข้าวัดเท่านั้น แต่มันคือเครื่องมือสำหรับทุกคนที่กำลังรู้สึกหลงทางในชีวิต ทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือครูที่มาสอนให้เราเข้าใจตัวเองให้มากขึ้น วันนี้คุณอาจยังทุกข์อยู่ แต่ขอเพียงแค่คุณไม่หนีจากมัน ลองมองมันตรงๆ ด้วยใจสงบ แล้วคุณจะรู้ว่าความสุขไม่ได้อยู่ไกลเลย แค่เข้าใจความจริงของชีวิต